ผมคอสต้าเด็กสิงห์ใต้ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
เดือนกว่าเดือนกว่า
อืมก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พวงผมครับ
มีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
มีแวววาวครับเพชรกาฬสินธุ์
ก็คือพวกในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
สิบห้า
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบสอง
น้ำหนักปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
ห้าสิบสองกว่า
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มีฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับมนไฟ เคยเจอกันยัง
ยังอ่ะ
ไฟแรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาป่ะ
จะ
เขามวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
เดี๋ยวมีตีนขวา
อืมแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ดูเวที
อืมก็ต่อยไปตามสไตล์นะแล้วก็ดูอาวุธเขาด้วย
ครับ ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ล่าสุดต่อยเก้าเมษา
อืม
ลุมพินีครับ
อืมวันนั้นเจอกับ
เพชรสงคราม
เป็นไงบ้าง
แพ้
พลาดแพ้คะแนนมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ครับ อันนั้นต่อยเก้าสิบห้าปอนด์
อืมก็มากพอนี้ประมาณร้อยเลย
เก้าสิบห้าปอนด์นี่สี่สิบกว่ากิโลสี่สิบสาม
อืมแล้ววันนี้เรามาต่อยเวท ร้อย ร้อยเก้า
ครับ
ใช่ไหม คิดว่าวันนี้ถ้าเข้าไปสอบนี่น้ำหนักมาเกินหรือมาขาด
น่าจะ น่าจะเกิน
อืมก็คือเหมือนว่าวิ่งตอนเช้าสบายสบาย ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
เต็มร้อย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
หรือว่าเย็นนี้พร้อมแจ้งเกิดเลยป่ะ
ครับผมยังเกิด
ต้องเกิดแล้วนะ เราต่อยมวยมารวมๆทุกวันนี้กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
สี่สิบกว่า
สี่สิบกว่าไฟต์เราคนจังหวัด
กระบี่ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ฝากคนกระบี่ช่วยเชียร์ผมด้วยครับผมครับ
เต็มที่แน่นอนนะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณมากน้องชาย